น้าหมอสวัสดีจ้า
เออดีดีดี
ดีนะ
สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะเจ๊
จ้ะ
สวัสดีจ้ะเจ๊
เจ๊ไม่อยากสวัสดีมันเหรอ
โอ้โหอย่างนี้ไม่อยากรับปากเลย
โอ้ ไม่อยากรับปากมันเหรอ
พระสงฆ์สั่งหมดเลย
อ๋อเหรอ
เจ๊ ตาม
แต่ลุงนะ
เจ๊หนูขอโทษนะจ๊ะตามมารยาทอะเขาสวัสดีเจ๊ต้องสวัสดีต่อถ้าเจ๊ไม่สวัสดี
ไม่ต้องมาสอนฉันอะฉันรู้เรื่องดีหมด
อ่ะสวัสดีจ้ะเจ๊
เฮ้ยเออดีๆงามๆอย่างนี้ก็เป็นคนดี
เออต้องเจ๊นะ
เออ มันคานออกมาจากท้องเจ๊จริงๆนะไอ้คนเนี้ย
เฮ้ย แต่งเรื่องกันโดยอัตโนมัติเลยเดี๋ยวก็ตายก็ฟรีแล้วเนี่ย
จริงๆ
เจ๊ทำไมเจ๊ไม่รักหนูอ่ะหนูเป็นลูกเจ๊นะ
โทษตีนน่ะ
มาด่าหนูอย่างนี้ได้ยังไง
แต่ลุงนะ
นะลุงพูด
พูดอย่างนี้
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกพี่ต้อยเหรอ
ไม่เคยเลย
ดูหน้าดีๆดูหน้าลูกดีๆ
หน้าอย่างนี้เลยกูจำไม่ได้หรอก
ดูหน้าลูกดีๆ
ไม่แต่พี่ต้อยมีลูกนะ
โอ้ยไม่มีอย่างนี้หรอก
เออ มี
อ๋อไม่มี
และมียังไงมียังไงจ๊ะเจ๊มีลูกยังไงจ๊ะ
แล้วลูก ตัวเอง พี่ต้อย
ไม่พูดอะไรทั้งสิ้น
อ๋อ
โอ้โหเป็นไงล่ะคะไม่พูดอะไรทั้ง
จบค่ะ
ทำไม
สิ้นนะ
พูดเรื่องลูกแล้วมันเป็นอะไร
จะตายไอ้สักกระเบืออย่าเรือโลก
ฉันเป็นลูกคุณรัตนานะ
มึงเป็นลูกแต่เมื่อไหร่อะ
ตั้งแต่อยู่ในท้อง
เฮ้ยโหจะรู้มันแต่งเรื่องนั้นเลย
พี่ต้อยจำไม่ได้หรือเปล่า
โอ้ยจำไม่ได้จริงๆเนี่ย
อ๋อจำ
ไม่อยากจำหรอก
อ๋อ
ไม่อยากจำ
ไม่อยาก
เจ๊แต่หน้ามันกับหน้าเจ๊เหมือนกันเลยนะ
ไม่เหมือนหรอก
เนี่ยสวยเหมือนกันเลย
โอ้ไม่ต้องพูด
จริงๆ
ไม่สวยหรอก
เนี่ยหน้ามันกับหน้าเจ๊เหมือนกันเลยสวยสวยเนี่ย
โอ้ไม่เหมือนเธอไม่ต้องมาชี้อย่างนี้นะ
ไม่หนูจะบอกว่าสองคนเนี่ยหน้าเจ๊
พระพูดให้เราฟังหมดเลยยังไงยังไงใครมาพูดกับรัตนาอย่างนี้นะ
เจ๊ เจ๊สวยยังไงอ่ะคนเนี้ยเขาก็สวยเหมือนเจ๊เลย
ใช่ หนูก็สวย
ไม่ต้องมาจุมาสวยหรอกนะ
เอางั้นเจ๊ขี้เหร่เหมือนมันก็ได้อะ
รับ เจ๊
เอ้ยคืออีดับเบิลขี้เหร่เนี่ย
นั่นเมื่อกี้
5,000 5,000
เจ๊แล้วถ้าหนูเป็นลูกเจ๊ได้ไหม
อุ้ยอย่าไปเอาเลยอีอ้วนเนี่ย
เอ้า
เฮ้ย
ตาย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 
ว่าคนนู้นอย่างนี้คนนี้อย่างนั้นนะอีปากสาธยาย
อืม
เจ๊อย่าจิก
ขอบคุณ พี่หนูโฟนมากนะคะสำหรับ
อุ้ยสับ
super sticker นะคะ
สับพี่จอยแล้วพี่จอยสับพี่จอยอย่าเลย
เอ้า
สับมึงนี่แหละ
ไข่
<laughs>
สับมึงคนเดียวนี่แหละ
เอาเหรอ
พูดเพราะๆพูดเพราะๆเออพูดเพราะ
ไม่ดีเลย ใจไม่งดงามเลยนะพระรู้สิหรือพระรู้เรื่อง
อืมหมอหิวอะไรไหม
ไม่ต้องกิน
เอ้า
มึงก็ไม่ต้องมาแดกมันกูหรอก
พูดเพราะ
เจ๊พูดเพราะ
เปิดนู่นแดกเปิดนี่แดกนะมึงเนี่ย
ทำไมของบ้านหนูหนูจะกินอะไรหนูก็กินได้
ๆเขา
มากินกินอีกสิกินอีกสิ
กำลังเปิดกิน
เอ้ยพี่โนดกำลังมาเนี่ย
พอมองเห็นแล้วชอบเอาความลับมาพูด
เอ้ยเขาจะยิงมึงกันทั้งนั้นเลย
พี่ๆหนูกำลังเปิดของกินอยู่ค่ะ
มึงพูดกับใครอ่ะ
แล้วมาพูดว่า
<laughs> เขาพูดกับเพื่อนในโทรทัศน์อันเนี้ย
โอ้ยพูดไม่รู้เรื่อง
ในโทรศัพท์เออพูด
ไม่รู้เรื่องละสิ
อืม
เปิดเออ
ลุง
หนูจะเปิดกิน
อืม
พูดกับเราหมดเลย
เขามองเห็นแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
ทำอะไรต้องระวังนะ
หนูจะหยิบเมื่อกี้พอดีหนูไปหยิบขนมมากินเขาบอกหนูมันอะไรเขาว่าหนูว่าอะไรหยิบของในบ้าน
เปิดเปิดเออเปิด
อืม
เปิดของตัวเองแดกไม่ใช่ของเจ๊จ้าหนูซื้อมาจ้ะเจ๊
แล้วมึงมานั่งอะไรบ้านกูอย่างนี้เนี่ย
บ้านเขาบ้านเขา
เจ๊
โอ้ยสิลุงไม่ต้องพูด
เจ๊ เจ๊โอ้
บ้านเขาจริงๆ
โอ้ย
ไม่เชื่อด้วย
ไม่ใช่บ้านเรา
เขาอะไรจริงๆล่ะ
อ่ะ
เออไม่ใช่บ้านเรา
เฮ้ยพ่อแม่
ฟังใครบ้างไหมล่ะ
ฟังเว้ย
<chuckles> เจ๊ต้องฟังนะสิลุงนะนะสิลุงเขาพูดเรื่องจริง
อย่าพูดไว้ที่ได้เลยเขาเปรียบเทียบหน้าหนู
มาอยู่นะ เดี๋ยวเขาจะพูดกันหมดเลย
หน้าหนูเป็นอันนั้นหนูโอ้ย
ลุงนะ มันพูดมาก
ถ้าขืนเป็นอย่างนี้นะ
ทำไม
หนูกลัวแล้วจ้ะเจ๊จ๋
อย่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
าเจ๊
โอ้ย
ใจเย็นใจเย็น
กลัวจ้ะกลัวกลัว
มันขอโทษแล้ว
ขอโทษจ้ะเจ๊
มันไส้มากเลย
ขอโทษจ้ะเจ๊
เอ้ยพระสงฆ์เขาพูดเลยเนี่ยเขาจะตอกหน้ามึงให้ตายเนี่ย
ขอโทษขอโทษ ขอโทษได้ไหม
เอ้ยไม่ต้องมาขอโทษ
งั้นก็ไม่ขอโทษแล้ว
อีควายดอง
ไม่ขอโทษ
เอ
ฉันไม่ขอโทษแล้ว
อมาสิจะสับเลย
ทางใครทางมัน
เออมาสิ
แค้น
เจ๊สู้อะไรมันไม่ได้มันตัวใหญ่กว่าอย่าไปสู้
อย่า
โอ้ย
กับมัน
พระสงฆ์บอกไม่ต้องกลัวหรอกนะมีไอ้นี่มีคนอย่างมึงเหรอ
โอ้ บอกว่า เรียกเจ๊จุกออกมาปราบป้ารัตนาเลยวันนี้ป้ารัตนาปากจัดมากคุณแอนตี้ติ๋มบอกแบบนี้ค่ะ
เขาพูดกันทั้งนั้นเลย
เขาบอกแบบนี้เลยเจ๊
ตั้งใจด่าคนนะ
<laughs> เจ๊ตั้งใจ
เจ๊ตั้งใจเลยเหรอ
แน่นอนเลย
ด่าใครจ๊ะ
นี่แหละ
อ้าวมาลงอะไรที่
คนนี้เหรอ
แล้วมันชื่อ
หนู
ว่า
อะไรอะรู้จักไหมคนนี้ชื่ออะไร
เออ ถ้าไม่รู้จักชื่ออย่าได้ด่าใครเขาต้องรู้จัก้ชื่อก่อน
เอ ย มาหักห้ามอะไรอย่างนี้ปากนรก
หนูชื่ออะไร
เอ้ยเสียลุงเนาะ
มันชื่อแจงชื่อแจง
ชื่ออะไร ด่าไม่ถูกคนนะ
เฮียแจกโอ้ย
อุ๊ย
อย่าใช้คำหยาบอย่าใช้คำหยาบอย่าใช้คำหยาบ
อย่า
หน้าอย่างนี้เหรอพระสงฆ์ไม่ให้ติดแม่ให้ติด บ้านคนน่ะ
ไม่น่าเงินนะแต่บางทีเราอยากให้บทเรียนว่ามารยาทสังคมการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนมนุษย์ในสังคมเนี่ยเป็นยังไงนะ
เออนี่คุณเอวาบอกป้า
อีนี่มันอยู่กับใครไม่ได้
เฮ้ย
<laughs>
ป่าแต่เบิ้ลจับ
เรา เราโดนว่ามาเยอะแล้วอะเราเก็บไว้
โอ้ยอย่างนี้เหรอพระ
คุณเอวาบอกป้าขัดอีกแล้วเออเจ๊ขัดตลอดเลยเนาะ
อืม
เจ๊อย่าขัด
กลัวขัดมือพระเอาเรื่องอย่างอัตโนมัติ
เจ๊ อย่าไปคุยกับมันปล่อยมันไปเนาะอย่าไปสนใจมันเลย